ก็วันที่ ประมาณวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสามธันวา สองพัน ห้า สองพัน ห้าร้อยยี่สิบเก้า ที่ท่านมาให้วาง บอกให้วางศิลาฤกษ์ตรงนี้ นี่นี่ก็ หลวงปู่ เขาเรียกหลวงปู่เทพโลกอุดรผมยังไม่รู้จักชื่อจริงของท่าน ท่านก็เลยบอก โยมสะอาดคนตามมาก็เลยบอกว่า บอกหลวงปู่ นิมนต์เราก็เรียกแต่หลวงปู่ใหญ่ผมก็ไม่รู้จักชื่อจริงนะเดินตามมาสามสิบ สี่ปีแล้วไม่รู้ชื่อจริงนะบอกผมนะเป็นลูกศิษย์ของพราหมณ์วลี ทีนี้ เป็น องค์ที่สิบสาม ไปถามปัญหาแก่สิทธัตถะ พระพุทธเจ้า ทีนี้พอถึงตัวผม องค์ที่สิบสองผ่านไป องค์พระสิทธัตถะก็เรียกมาท่าน อุทายะ ท่าน ปรารถนาจะถามว่า โลกนี้มีอะไรหุ้มห่ออยู่ ใช่ไหมบอกว่าใช่ ถ้าอย่างนั้นเจ้าจงฟังเถิด อุทยะ โลกนี้ หุ้มห่อไปด้วย กิเลสทั้งสาม คือกามตัณหาภวตัณหา วิภวตัณหา เกี่ยวกับโลภโกรธหลง ถ้าไม่มีสิ่งนี้ ทุกคนก็เป็นคนดีหมดแล้ว โลกนี้ก็มีแต่ พวกเทวดา บนสวรรค์ทั้งนั้น แต่ทีนี้มนุษย์คำว่ามนุษย์โลกมันยังปะปนอยู่ ในสัตว์โลกนี้หลายชนิด แต่โชคดี ว่า เราเกิดมาบำเพ็ญมาทุก สมัยทุก ชาติ ทุกภพ เราบำเพ็ญมา เป็นแสนแสนกับแสนกันเนี่ยเราถึงรู้กำพืชว่า ตัวเราเองเนี่ย จะมัวแต่มาเวียนว่ายตายเกิดอยู่ทำไม ต้องให้ถึงอริยสัจธรรม สั่งสอนแก่โลกได้บ้าง ดังนั้น โลกนี้จึงได้หุ้มห่อด้วยกิเลสตัณหาทั้งหลายทั้งมวล พระองค์ท่านบอกแค่นี้ หลวงพ่อ อุทยะ ก็เลย มีดวงตาเห็นธรรมขอบวชในพระพุทธศาสนา เมื่อบวช พอเมื่อจะบวชพระพุทธเจ้าก็อธิษฐานว่า เอหิภิกขุอุปสัมปทา ท่านจงเป็นภิกษุมาเถิด ดังนั้น เทพเบื้องบนสวรรค์ด้วยบุญบารมีของพระอุทยะ ก็มีจีวรมาปกคลุม ร่างกายด้วย พระ ไตรสรณคม ทีนี้ก็กราบ ว่า ท่าน สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วเนี่ย จงเผยแพร่พระพุทธศาสนาต่อไป ทีนี้พระอุทยะก็เลย พระเถระอุทยะก็เลยบอกว่า ข้าแต่ องค์พระตถาคต ตัวข้าพระเจ้านี้ ขอดูแลพระพุทธศาสนา ให้ครบห้าพันปีได้ไหม ดีแล้วอุทยะ ท่านจงเป็น ปัจเจก พระพุทธเจ้าไปเถิด และมีองค์เดียวจาก พระศาสดาพระพุทธเจ้าของเรา เป็นองค์แรก ที่เป็นพระปัจเจก มีอายุครบห้าพันปีถึงจะปรินิพพาน แล้วที่มาที่นี่ มาที่นี่มาเล่าที่นี่มาทำที่นี่หนึ่ง ปางโปรดพุทธมารดาพระอุทยะ เป็นคน มาว่ามาเททอง หล่อที่นี่ พระพุทธมารดาหล่อที่นี่ เนี่ยมาครั้ง ครั้งที่สี่ และครั้งที่ห้ามาตัดลูกนิมิต ปีสองพัน ห้าร้อยสี่สิบ สี่สิบเอ็ด วันที่ยี่สิบแปด กุมภา มาตัดลูกนิมิต ทีนี้เนี่ยทีนี้ วันที่มาหล่อ ปางโปรดพุทธมารดาย้อนไป ก็นิมนต์ท่านลงไปในถ้ำก็เลยบอกว่าวันนี้ผมจะเอาจีวรมา เปลี่ยนให้ท่าน แต่ว่า สังฆานั้น สังฆานั้น จงเอาไว้เป็นที่สักการะบูชา แต่จีวรนั้น ท่านจะ ให้ใครก็ได้ก็เลยตัดจีวรนะแบ่งกัน ทีนี้สังฆาก็เลยบรรจุไว้ที่ หน้าซุ้มประตูทางเข้าพระใหญ่ พระใหญ่นั้นก็คือเป็นองค์ปฐม พระตัณหังกร ที่ พอสร้างพระใหญ่เสร็จ ก็อาตมา หลวงพ่อเองนี่ก็ เลยได้บรมสารีริกธาตุของพระตัณหังกร มาเมื่อวันที่ห้า ธันวา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บรมสารีริกธาตุของพระตัณหังกรมาถึงตรงนี้ ก็เลย เอาไปบรรจุไว้ด้วยกัน นี่แหละเป็นประวัติที่นี้ องค์ที่ อยู่ทาง ซ้ายมือ เป็นของหลวงปู่ละไม ปู่ย่าตายายฉันเอง ท่านมา ไปสร้างสวนสมุนไพรที่เพชรบูรณ์ แล้วไปซื้อนาที่อำเภอชนแดน ก็พอท่านมรณะแล้วก็ ก็มีแต่คนอยากได้ก็เลยไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับเขาตอนหลัง ขอเอาแต่ ตัวเราเองให้ถึงที่สุดก็พอแล้ว ก็เลย ตั้งสัจจะอธิษฐานไว้ว่าข้าพเจ้าขอบูชา หนึ่ง พระอุทยะคือหลวงพ่อ เทพโลกอุดร สอง หลวงปู่ละไม สามบรมสารีริกธาตุของพระตัณหังกรพระพุทธเจ้าองค์ปฐม เท่านั้น เขาเลยตั้งอยู่ที่นี่มา สี่สิบเอ็ดปี สี่สิบเอ็ดปี ตั้งวัด ก็ ขอถือว่าสมบูรณ์